Hi คุณมิถุน แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 30 ลัคนาราศีมิถุนนะจ๊ะ คุณมิถุนนะคะผู้ที่เกิด 21 พฤษภาถึง 20 มิถุนา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมิถุน ในช่วงหลุดครึ่งแรกของ ตุลา 63 กันดีกว่าว่า พลังงานของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เอาล่ะ แม่มดขอเปิดพลังงานนะคะ ของชาวมิถุนที่มีคนคุย ดูดูอยู่ in relation มีแฟนแล้ว แต่งงานแล้วนะคะ ใบแรก Queen of Wands ขอเช็คพลังงานต่อนะ ตัวแทนพลังงานของคุณได้ Queen of Wands Page of Swords มี Queen มี Page หลายๆคนนะคะ ชาวมิถุนอาจจะ กำลังผจญภัยกับคนที่มีพลังงานของความเป็นเด็กนะคะ หรือเด็กกว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเด็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยหรืออายุ แล้วก็ เขาเรียกว่า เหนื่อย นะคะ 5ถ้วย เด็กน่าจะทำให้คุณมิถุน งานเข้าแล้วล่ะนะคะ งานงอกเรื่องอะไรเอ่ย 7ถ้วย ไม่แน่น่าจะมีคนบริหารเสน่ห์นะคะ ใครไปบริหารเสน่ห์ไปคุยกับคนใหม่ๆ 10ไม้เท้า มีใครบางคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีความเป็นเด็ก แอบไปบริหารเสน่ห์กับเพื่อนในที่ทำงาน รุ่นพี่หัวหน้า หรือ มหาวิทยาลัยนะคะ เพื่อนเรียนด้วยกัน งานนำพามาเจอ ไปบริหารเสน่ห์กับ คนที่เจอด้วยงานหรือการเรียน อันนี้ก็มีความเป็นไปได้ 8ไม้เท้า ในคุณมิถุนหลายๆคนที่ผจญภัยกับเด็ก หรือ คบกับใครก็ตาม คุยกับใครก็ตามที่มีพลังงานของความเป็นเด็กนะคะ อาจจะมีการบล็อก เพราะรู้ว่าแอบไปบริหารเสน่ห์กับใครบางคน หรืออาจจะจับโป๊ะได้ มาหลายครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่คิดว่าเลิกคุยไปแล้ว แล้วยังคุยอยู่ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้สำหรับชาวมิถุนบางคน เดี๋ยวแม่มดซาร่าจะขอขยายพลังงานให้ชาวมิถุนนะ ที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relation มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ คนของคุณมิถุนแอบไปบริหารเสน่ห์หรือตัวคุณมิถุนเองเป็นคนที่แอบไปบริหารเสน่ห์ซะเอง เจ็ดถ้วยไหม พลังงานบอกแต่ความจริงคุณได้เจ็ดถ้วยเหมือนกันหนึ่งคู่ มีลักษณะของคนเพิ่มเข้ามาใน relation มากกว่า2คนในความสัมพันธ์ นะคะ เช็คต่อ Prince of Coins มีใครบางคนโดนจับโป๊ะได้นะคะ Two of Cups ถ้าในหลายๆคนนะคะชาวมิถุนที่จับโป๊ะได้แล้วเขาปรับปรุงตัวก็มีเกณฑ์ที่จะมีความเป็นไปได้เช่นอาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นแค่เพื่อนที่มหาวิทยาลัยนะคะเพื่อนที่โรงเรียนก็มีความเป็นไปได้เป็นพลังงานที่ ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าจะ หักซะทุกคู่นะคะเพราะว่าพลังงานค่อนข้างที่จะ ความแรงของพลังงานมาในระดับของ เขาเรียกว่า ปานกลางถึงมากไม่ถึงขนาดว่าหักเทบล็อกกันขนาดนั้นแต่ในบางคู่อย่างที่แม่มดบอกว่าจับได้หลายๆครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง issue เดิมๆคนเดิมๆคนเก่าๆแล้วยังคุยอยู่อันนี้ก็มีความ เป็นไปได้ในพลังงานของ EP ลูปครึ่งแรกของตุลา63นี้นะคะ ขยายพลังงานต่อ ให้ชาวมิถุน True Love บางทีเนี่ยเวลาเกิดปัญหานะคะคุณได้ Love คุณได้ Two of Cups แล้วก็ True Love ซึ่งเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะ คล้ายๆกันในแง่ของพลังงานนะคะ เวลาที่มีปัญหาเนี่ย การทะเลาะกันบางคู่ก็ทำให้รักกันมากขึ้นก็มีความเป็นไปได้ว่า มัน ทำให้โชว์ว่าเรารักเขาเราถึงได้หึงเขาหรือว่ากลายเป็นว่าเอานี่ฉันสำคัญกับเธอขนาดนี้เชียวหรอก็กลายเป็นรักกันมากขึ้นนะคะ Getting to know each other เช่นบางคนอาจจะมีแฟนเก่าติดต่อกลับมาครอบครัวเก่าติดต่อกลับมาแล้วทำให้เกิดเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขาหรือคุณคุยกับใครบางคนแล้วแฟนเก่าของคุณมิถุนติดต่อมาคุณมีพันธะผูกพันกับคนเก่าๆของคุณคือเป็นในลักษณะแบบนี้แต่จริงๆแล้ว นัยยะอาจจะไม่มีอะไรซ่อนเร้นก็ได้นะคะอันที่หนึ่งแล้วก็อันที่สองก็เป็นพลังงานของการที่มีคนเข้ามาแต่อาจจะเป็นลักษณะที่เขาเข้ามาชอบเรา แต่เราไม่ได้อะไรมากไปกว่าแค่เพื่อนร่วมงาน เรียนด้วยกันทำงานด้วยกัน งานนำพามาเจอกันอะไรอย่างนี้นะคะ Chemistry ในคุณมิถุนบางคนนะ ที่ อันนี้คืออีกพลังงานหนึ่งที่สัมผัสได้คือเป็นพลังงานของคนที่เจอจากงานเจอจากการเรียนนะคะ เป็นคนใหม่ๆ คนที่มีความเป็นเด็ก แล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วในแง่ของความสัมพันธ์นะคะ มีความเป็นไปได้ เช่นช่วงอายุอาจจะทำให้มีความเป็นไปได้ เพราะว่าเด็กเนี่ยจะรักอะไรก็รักกันเร็วนะคะ รักกันง่ายกว่าคนที่ผ่านชีวิตมาเยอะๆนะคะ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้ในแง่ของพลังงาน เอาล่ะ นี่คือประมาณนึง เอาเป็นว่าคุณมิถุนมีเกณฑ์ที่จะ in love ในช่วงต้นตุลานี้แน่นอนนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่ ขอบคุณ 80,000 subscribe ในช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณ 7,000 กว่าคนที่ตามในเพจแม่มดซาร่า ขอบคุณทุกรีวิว ขอบคุณทุกคอมเมนต์จากหัวใจเลยนะจ๊ะ แม่มดจะเช็คจากไพ่ครูบาอาจารย์ให้นะคะ ไพ่แม่มดซาร่าจะ ถามให้คุณมิถุนที่มีคนคุยดูอยู่ และดูเหมือนจะ in relationship นะ ว่าจะเป็นยังไงในลูป ครึ่งหลังของตุลาไอ้ครึ่งแรกของตุลา โอเค ถ้าในกรณีของคุณมิถุนที่ มีใครบางคนคุยอยู่นะคะ อาจจะมี เกณฑ์ที่จะ ได้เจอ คนที่จะต้องเจอคนที่ถูกลิขิตเอาไว้นะคะ แล้วก็ดูจะเป็น True Love ด้วย ถ้ายังไม่เจอคนที่คุยแล้วถูกชะตาต้องใจอาจจะได้เจอใน EP 30 นี้นะคะ เป็น choice ใหม่ๆ อย่างที่แม่มดบอกว่างานนำพามาเจอกัน การเรียนนำพามาเจอกัน ธุรกิจนำพามาเจอกันนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นแม่มดก็เชื่อครูบาอาจารย์ เชื่อว่าคุณมิถุนจะได้เจอใครบางคนแน่ๆนะคะ ใน EP 30 ต้นตุลานี้ หรือมีใครบางคนกลับมา และเป็นคนจากอดีตหรืออดีตชาติก็มีความเป็นไปได้ แต่ได้เจอใครบางคน นะคะ โอเค ขอให้เขาเป็นคนที่ใช่ ขอให้เขาคือคู่แท้ คู่บุญคู่บารมีของชาวมิถุนก็แล้วกันนะจ๊ะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาเช็คพลังงานของชาวมิถุนที่โสดกันดีกว่านะคะ ชาวมิถุนผู้ที่เกิด 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนา เรามาเช็คพลังงานพลังความรักความสัมพันธ์ของชาวมิถุนที่โสดในช่วงลูปครึ่งแรกของตุลา 63 นะจ๊ะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวมิถุนที่โสด สำหรับคุณมิถุนที่มี relation นะ in relation อยู่ หรืออะไรก็ตามแต่แล้วอยากจะรู้ว่าด้านมืดเขาคิดยังไงนะคะ อย่าลืมล่ะ ส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่น ติดต่อผ่านเพจแม่มดSARAHหรือ Line ID ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ เราจะได้รู้กันทั้งชาวส่องและคุณมิถุนนะจ๊ะว่าเขาคิดอะไรกับเรากันแน่ เราจะได้ตัดสินใจได้ โอเค ทีนี้มาเช็คพลังงานชาวมิถุนที่โสดกันดีกว่า คุณมิถุนนะคะ ใบแรกตัวแทนคือ สองไม้เท้า คนโสดดูเป็นคนโสดดีจังเลย 5ถ้วย คุณได้5ถ้วย1คู่ พลังงานเหมือนกันเนาะ ระหว่างคนโสด คือคนโสดก็มาจากคนไม่โสดนั่นแหละ เช่นอย่างที่บอกว่า ถ้ามีใครไปบริหารเสน่ห์ก็อาจจะบล็อกกันก็ได้ ก็มีความเป็นไปได้ เคสของคนที่ ผิดครั้งที่ 56 อะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าออกมาดีกว่า หันหลังให้ดีกว่า 2ถ้วย Temperance มีการเปลี่ยนแปลง มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวในความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคุณมิถุนก่อนหน้านี้ Queen of Wands พลังงานนี้เหมือนกันอีกหนึ่งคู่นะคะ Queen of Wands เน้นเรื่องงาน งานดูจะโดดเด่นนะคะ คุณมิถุนในลูป EP 30 นี้ แล้วก็งานนำคนมา งานนำเงินมานะคะ แล้วก็เน้นเรื่องงานเป็นหลักใหญ่ใจความ Page of Wands มีเด็กอีกแล้วนะ พลังงานของเด็กเข้าหรือเปล่านะจ๊ะ อีกใบหนึ่ง งานหนึ่งไม้เท้า มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะจากงาน ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้น relation เริ่มต้นมีคนคุยนะคะ จากงาน ขยายต่อไม่รอแล้วนะ จะเกิดอะไรกับชาวมิถุนที่โสดนะคะ ในช่วงลูป EP 30 นี้ 1เหรียญ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแหละนะคะ คุณมี1เหรียญ คุณมี1ไม้เท้า เริ่มต้นงานใหม่ๆ การเรียนนะคะ เปิด เรียน หรือ คลาสใหม่ๆ การอบรม การทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ การลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ Contemplation พูดถึงเรื่องความรักของชาวมิถุนที่โสดเนี่ยยังเจ็บปวดกับความรักเดิมๆในอดีตอยู่นะคะ Ace of Arrows อย่างที่บอกนะมีความเด็ดขาดจากใครบางคนที่มีความเป็นเด็กแล้วก็ชอบไปบริหารเสน่ห์พลังงานแรกที่บอกนะคะ ก็เลยมาโฟกัสกับตัวเองกับงานดีกว่าน่าจะ control ได้ดีสุดเปลี่ยนใครไม่ได้เราเปลี่ยนที่ตัวเองนี่แหละนะคะ ขยายพลังงานให้ชาวมิถุนที่โสด ถามจากจักรวาลให้เลยดีกว่า Religious Factors ศีลไม่เสมอกันนะจ๊ะระหว่างคุณกับเขานะคนที่คุณเคยหันหลังให้บล็อกมาเพราะคุณมี5ถ้วย คุณมี5ถ้วยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ Getting to know each other เป็นลักษณะพลังงานเนี่ยคุณได้ getting to know each other อีกหนึ่งคู่ เหมือนกันเยอะมากนะจ๊ะ Getting to know each other คือพลังงานเนี่ยไม่เคยโกหกอย่างที่แม่มดบอกแหละ ไม่โกหกนะคะพลังงานมีเพียงหนึ่งเดียว ไม่โกหกแน่นอน โอเค โอเค4คู่ คุณมี4คู่แล้วที่เหมือนกัน มีเพจที่เหมือนกันนะคะ เอาล่ะ แม่มดจะพยายามหา สิ่งที่ตรงที่สุดให้ชาวมิถุนี Soulmate อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นกรณีของคุณมิถุนที่โสดแล้วก็เจอใครบางคนในหลุม EP นี้อาจจะเป็นคนที่ใช่เลยก็ได้นะคะ ก็อย่างที่แม่มดบอกว่า ให้ดูมันยังไม่ถึงขนาด in relation แต่ว่ามีแนวโน้มที่จะมีความเป็นไปได้นะคะแต่ยังไงก็ตามแต่นะ คุณมี1คู่ของเพจ พลังงานของเด็กๆมีบทบาทใน EP 30 นี้นะคะ คุณมี getting to know each other อีก1คู่นะคะซึ่งเป็นพลังงานของอะไรที่น่าจะมากกว่า2คนในความสัมพันธ์หรือเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่ในจังหวะเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะทั้งคนที่ in relation มีคนคุยหรือคนโสดได้เจอคนใหม่ๆคุณมี5ถ้วยนะคะ คุณมิถุนบางคนอาจจะไม่เจอแต่เป็นลักษณะการจากคือเจอจับโป๊ะได้ว่าเขาไปบริหารเสน่ห์นะคะ คุณมี Queen of Wands เป็นลักษณะของหญิงแกร่งหญิงเก่ง working woman นะจ๊ะหรือ คุณมิถุนที่เป็นผู้ชายก็ได้นะคะเน้นเรื่องงานงานโดดเด่นพอสมควรและงานนำพา relation มาก็มีความเป็นไปได้และคุณมี7ถ้วยอีก1คู่นะคะเพราะนั้นจักรวาล confirm ให้คุณแน่นอนว่าทิศทางพลังงานของคุณมาในลักษณะของมี option ใหม่ๆงานและ เงินนำพามาการเรียนนำพามามีความเป็นไปได้สูงมากนะคะ เอาล่ะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามเราต้องมาในเวลาที่ใช่ ถ้าอยากรู้ว่าด้านมืดคนการเข้ามาของเขาเขาคิดยังไงกับเรานะคะส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นติดต่อผ่านเพจแม่มดSARAHหรือ Line ID นี้นะจ๊ะ เอาล่ะแม่มดจะถามด้วยไพ่ครูให้ซึ่งสำหรับนี้แหละที่ทำให้รีวิวแม่มดแม่นวัวตายควายล้มเป็นร้อยร้อยรีวิวเลยนะ ขอบคุณ 80,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณ 7,000 กว่า คนนะคะที่ติดตามในเพจแม่มดSARAHแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกรีวิวนะคะ ยังไงเราจะได้เจอกันใน Facebook Live นะจ๊ะแล้วแม่มดจะเลือก issue ที่เป็นที่หนึ่งในเกิน 3,000 เคสที่มาปรึกษาแม่มดนะคะ เราจะมาให้กำลังใจกันนะคะเดี๋ยวขอตัดสินใจนิดนึงยังไงเราเจอกันใน Facebook Live ในตุลานี้แน่นอนโอเค ถามครูให้ดีกว่า จะมีการได้เจอใครบางคนนะคะได้รู้จักคนใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆหรือ เป็นลักษณะของ คนที่เจอกันด้วยงานก็ได้นะคะ ดูทรงพลังงานแล้วมีความเป็นเด็กนะ มีความเป็น รุ่นน้องลูกน้อง เพื่อนร่วมงานที่เป็นรุ่นน้องก็มีความเป็นไปได้หรือรุ่นน้องในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะพลังงานของเด็กคนใหม่ๆที่เข้ามาแล้วเข้ามาในลักษณะของที่ปรึกษา นะคะครูบาอาจารย์บอกอย่างนี้ยังไงก็ขอให้เป็นคนที่น่ารักกับชาวเมทุนี่ละกันยังไงเราเจอกันที่ EP 30.1 ครึ่งหลังของตุลา63นะเมทุนี่เจอกันใน Facebook Live ตุลานี้ก่อนก็แล้วกันนะ See you เจอกันจ้า